ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
มือชกทนายธรรมราชยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์นี้ทำเองคนเดียวไม่มีใครบงการค่ะ ผู้ก่อเหตุนะคะ ชื่อนายจารุเวศอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายทนายธรรมราชขณะที่กำลังยืนแถลงข่าวนะแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะ เอ่อตอนที่ทนายธรรมราชขึ้นไปแจ้งความเนี่ยเป็นเรื่องของข้อหาเหยียดหยามศาสนามาตรา สองร้อยหก นะคะคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้ก็ชุลมุนอยู่ที่หน้าศูนย์รับแจ้งความของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
โดยตัวคนชกเนี่ยบอกว่าที่ทำร้ายร่างกายทนายธรรมราชเนื่องจากว่าทนายธรรมราชเนี่ยเคยโพสต์พาดพิงเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม คนในครอบครัวของเขาเนี่ยมีคนอิสลามอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะไปถามทนายธรรมราชแต่ว่าทนายธรรมราชไม่ยอมตอบ ตนเองก็เลยโมโหบุกเข้าไปชกที่หน้า ซึ่งทำแค่เพียงคนเดียว แต่ก็มีเพื่อนตามมาด้วยอีกสองคน แต่เพื่อนไม่เกี่ยวค่ะ ตอนนี้ตัวของผู้ก่อเหตุนะคะ ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สน.พหลโยธินค่ะ